สวัสดีครับ นำเสนอความงามของผ้าถุงทอมือผืนสวยๆ นะครับ ผืนนี้เป็นซิ่นตะว้านะครับ เชิงซิ่นออกสีม่วงนะครับ คุมโทน เรียกว่าลายน้ำอ่างนะครับ เป็นการทอโดยใช้ขนเม่นในการจกล้วงลาย แล้วก็มีลายงูเหลือมห้อยเส้านะครับ เป็นเส้นสีเหลืองๆ นะครับ อันนี้ความงามที่เกิดจากงานหัตถกรรม งานทำมือโดยแท้นะครับ เราเรียกว่าตีนจกนะครับ คำว่าจกก็คือการล้วงจกลงไปบนเส้นด้ายนะครับ ตัวซิ่นนะครับ ผสมผสานไปด้วยลายนกคู่นะครับ ส่วนตัวจริงๆ ก็จะออกเป็นสีม่วงพาสเทลนะครับ เราเรียกว่าซิ่นตะว้าสีม่วงพาสเทล ผืนนี้เป็นงานทอมือล้วนๆ เลยนะครับ ทั้งตัวซิ่นแล้วก็เชิงซิ่น หรือเราเรียกว่าตีนจกนะครับ ผืนนี้เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคา 5,500 บาท สนใจทักมาสอบถามกันได้นะครับ ความงามที่หาได้ยากนะครับ คนทำตีนจกที่มีคุณภาพแบบนี้หายากแล้วนะครับ สมควรที่จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้สักผืนสองผืน เป็นผ้าที่มีคุณค่าแน่นอนนะครับ ต่อไปจะหาคนทำยากแล้ว ตีนจกลายน้ำอ่างนะครับ สวมใส่กับเสื้อได้หลากสีเลยนะครับ สังเกตที่ตีนจกนะครับว่ามีสีสันต่างๆ เราสามารถจับเสื้อมาแมทช์ได้เลยนะครับ ราคา 5,500 บาท สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0892632367 หรือ ID Line C367 นะครับ เดี๋ยวแจ้งไว้เป็นข้อความอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ